ตอนจุดธูปก็ทดสอบระบบโฟกัส มันจะสั่นไหม มีปุ่มตรงไมค์เรากดกรึ๊บมันก็ถ่ายเลย ฉันจะมารันวงการ YouTube คนต่อไป YouTube ต้องเป็นไฟ คืออัดแล้ว โอเค ฉันกลับมาแล้วทุกคน Baszerii's Room หลังจากหายไปนานช่องที่เป็นตำนานตลอดชีวิต วันนี้ก็จะมารีวิวอะไรดี อ่ะ รีวิวกล้องที่ถ่ายอยู่แล้วกัน DJI Pocket 2 แต่เนื่องจากว่าจะมารีวิวเฉยๆ บอกเลขสเปค หรืออะไรเงี้ยไม่มีความรู้เลย ก็เลยจะสร้าง content ขึ้นมา โดยการที่ว่าความจริงไม่ได้เป็นคนงมงายหรือว่าอะไร ก็เลยมาบนที่ท่านพ่อสิทธิชัย แล้วก็รู้ว่าจะมารีวิวกล้อง ก็เลยได้ซะงั้นก็เลยต้องมาแก้บนทุกคนอาจจะเห็นว่าฉันทำท่าทำทางแปลกๆ ก็อยากให้กล้องถอยไปนิดนึง เห็นไหมจ๊ะ เห็นหรือยัง นี่จ้า อุปกรณ์แก้บนจ้า จักรยานจ้า แล้วก็มีตุ๊กตาโดเรมอนจ้าแล้วถามว่าฉันหรือเปล่าที่บนไม่ใช่จ้า คนหลังกล้อง2คนจ้าที่เป็นคนบนจ้า แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงขออะไรทำอะไรแก้บนยังไง สายมูอ่ะต้องมาใช่ไหมตามมาจ้า อันนี้เราก็อยู่ในวัดแล้วก็ใช้โหมด My Wireless ของ DJI Pocket ฉันซื้อชุดที่เป็น Creator Combo ก็คือมี My Wireless มีขาตั้งมีอะไรพร้อม แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญก็คือคุณบุ๋มปนัดดา ไม่ใช่ คุณตุ๊กตาพิชมน คุณตุ๊กตารู้จักที่นี่ได้ยังไงเอ่ย
รู้จักวัดใหญ่ชัยมงคลตั้งแต่สมัยเราเรียนสังคมศาสตร์แล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ดวงตกมากก็เลยมาบวชชีพราหมณ์ที่วัดมเหยงเราก็ได้ข้อมูลจากวัดมเหยงว่าถ้าตกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มาของานที่นี่แล้วก็จะปังจะสมใจจะได้งานอะไรเงี้ยจากนั้นกลับไปประมาณ2 เดือนก็ได้งานจริงๆ
ไม่มีใครปรงเลย
ไม่มี
ไปบวชก็คือทุกคนก็มูหมดขึ้นด้านหลังนั้นก็คือท่านพ่อสิทธิชัยแล้วก็มีคุณป้ามาแก้บนอยู่ แล้วก็นี่คือสิ่งที่เรานำมาแก้บนในวันนี้จักรยาน Footage ตอนนี้ใช้ไมค์ของตัวกล้องเองเลย ไม่ได้เปิดไมค์ wireless ที่เขาแถมมาในชุดนะ location ของท่านพ่อก็คือถ้าเราหันไปอย่างนี้ อยู่ตรงข้ามกับเจดีย์ใหญ่แล้วก็อุโบสถ ถ้าหมุนมาทางนี้ก็คือพระนอน
นี่เราก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นเซต
อุปกรณ์แล้วตรงนี้เราไม่มีไฟทำยังไง อะไรจ๊ะ
ไม้ขีดค่ะ อันนี้ขอยืมแม่ชีด้านในมา
อ๋อ ก็คือไม่มีอะไรทำบุญไม่จริงทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ขอยืมแม่ก็ยังเป็นแม่ชีอีกต่างหาก
แต่ว่าดอกไม้ธูปเทียนเราก็หยอดตู้นะคะ ตามกำลังศรัทธา
วิธีการแก้บนต่างๆ ต้องทำยังไงบ้าง
ธูป9 ดอก แล้วก็เทียน1 เล่มนะคะ แล้วก็มีดอกบัว เมื่อเราสมหวังดังใจเราก็ตั้งจิตอธิษฐานแหละนะคะ บอกกับองค์เจ้าพ่อว่าเราได้มาทำตามสัญญาแล้วนะ ที่เราได้เคยบอกกล่าวไว้ว่าเราจะนำสิ่งของมาให้นะคะสำหรับพี่ก็จะเป็นตุ๊กตาโดเรมอนสำหรับอีกท่านหนึ่งเขาก็จะเป็นจักรยานเพราะว่าขอได้เยอะกว่า
โอเค ตามยอด
ตามยอดตามยอด
โอเค อันนี้คือถ่ายแบบย้อนแสงนะทุกคนก็ลองดูว่าฟุตมันเป็นยังไงบ้างเนาะ
ค่ะ มาเริ่มกันการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแบบเนี่ยมันเป็นมัดอะไรอยู่เนี่ยให้แก้มัดออกให้หมดเพราะว่าทำอะไรจะได้ประสบความสำเร็จ
นั่นนะก็คือตอนนี้หันไปก็คือแก้มัดทางวัด
ก็เป็นเทค แก้
นี่ก็คือตอนจุดธูปก็ทดสอบระบบโฟกัสไปได้ด้วย
อ่าก็จะ
ทดสอบระบบโฟกัสนะ
อ่า
ทำไมจุดเทียนไกลหน้าจังเลยครับ
อ๋อหน้าโดนความร้อนมากไม่ได้
อ๋อโอเคคนส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะเอาไว้ข้างซ้ายใช่ไหมข้างขวานี่จ้าเอาไว้ข้างใต้ศาลอยู่แล้วฝากฝังโอ้ยขนาดนั้นอะ กดอัดยัง อ้าวไม่บอกเลยตอนนี้เราก็กำลังทดสอบกล้องในการเดินขึ้น เจดีย์ใหญ่ของวัดใหญ่ชัยมงคลซึ่งก็เป็นการทดสอบกล้องอย่างเดียวการมูอะไรที่อยู่ในนั้นเราไม่ได้สนใจเลยการที่จะโยนเหรียญเข้าไปแล้วอยู่ตรงกลางเราก็ไม่ได้สนใจอ๋อแล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ใส่แมสเพราะว่าเดี๋ยวพูดไม่ซัด แล้วก็ตอนนี้เดินเข้ามาในที่มืดก็ดูแล้วกันว่าคุณภาพของ footage จะเป็นยังไง
ถ้าเราโยนเหรียญลงไปอ่ะสิ่งที่เราขออ่ะจะประสบความสำเร็จ
เราจะเข้ามาเพื่อทดสอบกล้องเท่านั้นเองไม่ได้โยนอะไรลงไปเลยทั้งนั้นถูกไหมคุณพิชมน
อ๋อพี่กำลังหาเหรียญจะโยนแล้วค่ะ
โอเคขออะไรก่อน
คืออ่ะ ของเงินแน่นอน
เฮ้ยไม่ถ้าเราไม่โยนเราก็ได้แล้วไงเงินได้เงิน
ก็1 บาทให้ได้1 ล้าน
อ๋อโลภเหมือนกันนะ
ได้ได้ไม่ได้
อุ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะจะโยนแล้วนะ อยู่ไหนอะ เข้าแหละ สมมุติว่าเข้าไปทดสอบกล้องที่อื่นกันต่อเดี๋ยวต่อไปเราถ่ายตอนลงบันไดว่ามันจะสั่นไหมบันไดเจดีทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าชันแค่ไหนสูงแค่ไหนก็ขออนุญาตมองบันไดไปด้วยแล้วกันไม่งั้นก็อาจจะไม่มีชั้นอีกในคลิปหน้าอันนี้ถือระยะห่างจากแขน1 ฟุต เฮ้ย อ่ะเป็นไงนิ่งไหมทุกคนดู บันไดสูงขนาดนั้น ต่อทุกคนตอนนี้ก็คืออยู่ในรถหนึ่งในรถคันหนึ่งซึ่งเราโบกเข้ามาจากวัดไม่ใช่เราจะไปคาเฟ่หนึ่งที่เราเคยไปมาแล้วถ่ายรูปสวยแล้วก็อาหารอร่อยก็คือปรางวิวก็คือเป็นคาเฟ่ที่เห็นวิวพระปรางคาเฟ่กับพี่ตุ๊กตาใครสวยกว่ากัน
ของงั้นก็ต้องให้พี่ที่หนึ่งแล้วก็คาเฟ่เนี่ยสอง
โอเคงั้นทุกคนก็ไม่ต้องไปแล้วถ้าคาเฟ่ลองจากพี่ตุ๊กตาอีกก็คือไม่ต้องไปเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงอาหารเป็นยังไงอย่าลืมว่าวันนี้เราทุกอันเราถ่ายด้วยกล้อง DJI Pocket 2 ตอนท้ายคลิปจะบอกความแตกต่างระหว่าง DJI Pocket 2 กับ DJI OM4 เพราะว่าเรามีทั้ง 2 อันว่ามันต่างกันยังไงทำไมถึงต้องควรซื้อตัวนี้ ไปกันเลย อ่ะตอนนี้ฉันก็กำลังเดินไปคาเฟ่ที่ว่านั้นก็คือปรางวิวอาจจะเป็นสี่แยกที่มีพระปรางตรงเนี้ยเป็นวงเวียนมีนะแล้วเราก็เดินตรงมาก็จะเป็นลักษณะของคาเฟ่ที่มีกระจกเยอะๆแล้วก็จะได้วิวของพระปรางอย่างที่บอกเนี่ยจะเป็นถ่ายแบบข้ามถนนแล้วก็เป็นพระปรางอยู่ตรงนู้นได้แล้วก็คนเยอะมากแม่ วัดไข้ก่อนนะ หน้าตาของเมนูของปรางวิวดูหน้าตาอาหารก่อนนะ เมนูกาแฟ อันนี้ก็เป็นหน้าตาเครื่องดื่มของเรานะเป็นอัญชันมะนาว
อันนี้คือพีชเลมอนค่ะ
อ๋อก็มาเป็นลักษณะของบรั่นดีแล้วก็มีพีชอยู่ในนี้สำหรับบรรยากาศร้านก็ต้องขอโทษด้วยว่าอาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะว่าคนเยอะมากจริงๆ6ไหมหนึ่ง ก็อัญชันมะนาวแต่ว่าที่นี่จะพิเศษตรงที่ว่าใส่อบเชยลงไปด้วยนิดนึง จะทำให้มันเหมือนแบบว่ามีกลิ่นแบบซ่าๆกลิ่นแบบเครื่องเทศนิดนึงก็จะดับเลี่ยนเวลาเรากินอาหารหรือกินเค้กแล้วก็เมนูนี้คือข้าวผัดกะเพราปลาสลิดทอดกรอบอ่ะคุณพิชชี่ชิมสิว่ารสชาติเป็นยังไง ยื่นมาที่กล้องหน่อยครับ อ๋อบอกเลยเป็นไงบ้างรสชาติ
อืม มันก็ใช้ได้มันก็คือรสชาติผัดกะเพราอะค่ะ กินปลา ฟังเสียงกรอบ ปลาสลิดกรอบไม่ตุเนี่ยข้าวโอเค
แล้วเครื่องดื่มเป็นไงบ้างเครื่องดื่ม
เหมือนแค่กินพีชอะมันเตะจมูกดีแต่ว่าเลมอนอะยังไม่รู้สึกความเป็นเลมอนเท่าไหร่ก็เลยเหมือนกับมีความรู้สึกว่ากินชาพีชที่มีกลิ่นเลมอนขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ของฉันมาแล้วจ้าสปาเกตตี้พริกแห้งหมูกรอบข้างหลังคนก็จะซอกแซกจอแจนิดนึงนะเดี๋ยวรับบทนางชิม
คนเยอะมาก
โทรมาจองไว้ก่อนก็ดีนะ
ใช่
อันนี้หอมโหระพามากแน่สิใส่ใบโหระพาก็ต้องหอมโหระพาสิเป็นบ้าหรือเปล่า
เขาแบบ
หมูกรอบว่ะ อ่ะโอเคเรามาทดสอบกล้องกันตอนกลางคืนต่ออันนี้กำลังไปคาเฟ่ของเพื่อนเราที่ชาวรังสิตนครนายกปทุมธานีรู้จักกันดีชื่อคาเฟ่ว่าชระคาเฟ่คือเพื่อนเราเนี่ยนางเพิ่งเปิดให้บริการตอนดึกได้ไม่นานอันนี้อยู่ประมาณคลองสี่เนาะแล้วก็ล่าสุดก็คือมีเรียกว่า chef's table ด้วยเพื่อนก็เลยอินไว้เราให้มารับทานนี่เป็นคาเฟ่ที่ติดไฟเยอะแยะราวกับมีคริสต์มาสตลอดปีตลอดไปเจ้าของร้านน่ากลัวมาก บ้าไปแล้ว สวยมาก อุ๊ย มาอีกแล้วมาทดสอบกล้องกันต่อ แล้วก็คือต้องการสร้างคอนเทนต์มาหาข้าวกินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแถวรังสิตปทุมธานีก็คือร้านเพื่อนเราชื่อร้านว่าชราคาเฟ่ก็คือเป็นร้านกาแฟที่เปิดปกติเปิดเช้า6โมงเช้าถึง6โมงเย็นแต่ว่าเพิ่งเปิดให้บริการถึง3ทุ่มได้ไม่นาน แล้วก็ล่าสุดมีบริการใหม่ด้วยก็คือ Chef's Table ซึ่งเพื่อนก็อินไว้เรามากินเป็นเจ้าแรกๆเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศในร้านเป็นยังไง แล้วก็ Chef's Table ที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเดินดูบรรยากาศรอบร้านหน่อยต้องใช้ไมค์เพราะว่าเสียงรถบรรทุกก็คือดังสุดอันนี้เป็นโซนหน้าร้าน แล้วก็จะบอกก่อนว่าคนที่ถ่ายให้เราก็คือไม่มีความรู้อะไรเรื่องกล้องเลย เพราะฉะนั้นยายแก้วยายคำก็ถ่ายได้ อันนี้ก็เป็นระเบียงเนาะแล้วก็จะมีสวนติดถนนใหญ่อ๋อแล้วก็ตรงข้ามกันตรงนั้นกลางวันก็จะเป็นร้านข้าวแกง เปิดถึงประมาณช่วง6โมงเย็นก็คือเป็นแม่ของเพื่อนเราเองชื่อลูกแก้วอันนั้นก็คือครัวต้นแก้วแล้วก็นี่เมนูแนะนำต่างๆเดี๋ยวเข้าร้านกันดีกว่า แล้วก็เข้ามาก็ lower temperature ก็มีกาแฟชาต่างๆ คุณภาพดี เบเกอรี่ทั้งหมดเพื่อเราทำเองหมดเลย รวมถึงในตู้นี้ด้วยทำวันต่อวัน วันศุกร์ต่อวันศุกร์ วันจันทร์วันอังคารเหลือก็ยังขายต่อไม่ใช่วันต่อวันแล้วก็มาดูหน้าตาของเจ้าของร้าน เอ้ย ดูเจ้าของร้านหน่อยดิเพื่อนเราเองลูกแก้ว
สวัสดีค่ะชื่อลูกแก้วค่ะ
อธิบาย chef's table หน่อยคืออะไรอ่ะ
ถ้าเป็นของที่ร้านเรานะก็คือเราจะมีวัตถุดิบหนึ่งอย่างที่เราแบบได้มา
เดี๋ยวแอบออกมาสิออกมาอีกนิดนึง
อย่างคราวนี้เราได้วัตถุดิบมาก็คือ Winter Truffle ก็จะเป็นทรัฟเฟิลที่มีอยู่เฉพาะช่วงหน้าหนาวคือจะมีความพิเศษ แล้วก็มีความหอมมากมากกว่าทรัฟเฟิลธรรมดา คราวนี้เชฟเนี่ยกับทางเราอ่ะอยากจะเอามาจัด
เชฟกับทางคุณเป็นอะไรกันหรือเปล่า
<laughs> เป็นเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานเหรออยากมีเพื่อนร่วมงานบ้างจัง
<laughs> เชฟกับทางเราก็เลยแบบ
ทำอะไรกัน คิดขึ้นมา
คิดขึ้นมาว่าเราอยากจะเอาของแบบที่มันแบบดีๆ ที่เรารู้สึกว่าเราชอบอะไรเงี้ยมาสู่ชาวธัญบุรีรับประทาน
แล้วมันไงมันเปิดเป็นไงเป็นรอบๆต้องจองหรืออะไรไหม
ใช่ค่ะต้อง book เท่านั้น
ก็คือเข้ามาคือไม่ถ้าเข้ามาเปล่าๆฟรีๆก็คือ no ต้องจองแล้วก็จะมีเหมือนกับว่าเมนูส่งให้ก่อน
walk in ไม่มีขาย ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็น reserve แล้วก็เหมือนมาเป็นจานเป็นจานเป็นคอร์สไป
ใช
อย่างก็ติดต่อมาผ่านทางเพจชลาคาเฟ่ก็ได้
่ ค่ะ
ว่าอยากลองทานดูเนาะเดี๋ยวก็ดูในคลิปเราว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูบรรยากาศโต๊ะถ้าจองปุ๊บเขาก็จะเซตไว้ให้อย่างนี้หรือว่าอาจจะมากกว่านี้ด้วยเพราะนี้เราเป็นเพื่อนกันก็เซตแบบงั้นๆ
ใช่ ใช่มันลูกค้าจะต้องได้มากกว่านี้อยู่แล้วค่ะ
มาไหมร้านนี้ไม่ต้องมาหรอกเนาะ นี่ไงโต๊ะเขาก็จะอลังการดาวล้านดวงเห็นไหมถ้าปกติลูกค้าเขาก็จะติดชื่อไปให้ด้วยนะว่าใครเป็นใครใครเป็นใครอันนี้คืออะไรอ่ะ
ออเดิร์ฟค่ะ
อุ้ยเนี่ยคุณกับเชฟมีความสัมพันธ์เป็นอะไรกันหรือเปล่า
เพื่อนร่วมงาน
อ๋อเพื่อนร่วมงานโอเคขอดูหน้าตา
บางวันเราก็เป็น roommate
อุ้ยออเดิร์ฟนี่คืออะไรเอ่ย
คอฟเฟอร์ค่ะ
ครอฟเฟิลคือทรัฟเฟิลผสมกับ
ครัวซองที่ผ่านวิธีกรรมวิธีการทำของวาฟเฟิลค่ะ เพื่อให้แบบว่ามีความหอมเนยของครัวซองแล้วก็ความกรอบ
เป็นครัวซองที่ทำแบบวิธีวัฟเฟิลเพื่อให้หอมและกรอบมากขึ้นเก๋กรุบอันนี้คือแค่ออเดิร์ฟนะก็คืออิ่มละ
ใช่ ใช่
ตอนนี้เขาเริ่มเอามาเสิร์ฟแล้วเนาะอันดับแรกก็นอกจาก appetizer ใช่ไหมเมื่อกี้ก็เป็นน้ำแร่โซดาจากอิตาลี ซับซ่าอบอ้าวในลำคอ เลิศแค่นี้ก็อยากกินแล้ว แล้วก็เมนูที่เราชอบสั่งมากตอนมาที่นี่ก็คือเปปเปอร์มินต์น้ำผึ้งอยากรู้เป็นไงเป็นชาที่แบบหวานจากน้ำผึ้งแต่ได้เหมือนกินชาพร้อมกับดมยาดมไปพร้อมๆกันใช่ไหมมาร้อนๆแล้วก็จะชื่นใจเลย
เป็นธีมของวันนี้
ธีมของวันนี้
ใช่
ก็คือมันญี่ปุ่นใช่ไหมไม่ใช่ทรัฟเฟิล
Winter Black Truffle ตระกูล Black ก็คือมันก็จะมีตามหลากหลาย season ของมันแหละ แต่ Winter คือหน้าของมันที่แบบแพงที่สุดแล้ว
แพงกว่าหน้าใช่ไหมแพงกว่าอ๋อ
55,000 ครับ แพงกว่า โลละ 55,000
โลละ 55,000ตายห่าแล้ว
แล้วราคาก็จะขึ้นไปเรื่อย
ทำไมต้องใส่ไปในข้าวสารด้วยอ่ะกันชื้นเหรอ
ๆใช่ครับ อันนี้คือวัตถุดิบหลักที่เราจะเสิร์ฟวันนี้
อ๋อโอเค ก็คือข้าวสารถูกไหม
ใช่ครับผม
ห้ามแซวห้ามแซวเชฟ
ปิดแล้วนะเก็บ
แล้วว่าเชฟกับเจ้าของร้านเป็นอะไรกันนะ roommate
เป็น roommate
อ๋อโอเค ก็จะเหมือน chef's table ที่เขาก็จะเอาวัตถุดิบมาให้ดูก่อน
ใช่
ใน mystery box ว่าวันนี้เป็นธีมอะไรแล้วก็จะเอามาทำเป็นอะไรให้เรา ในทุกเมนูก็ใส่ทรัฟเฟิลหมดเลยเหรอ
ทุกเมนูมีส่วนผสมของทรัฟเฟิล
และอันทำไมอันนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่น่าจะเข้ากัน
อ๋อโอเค
แต่ว่าอันนี้ก็มาจากอิตาลีเหมือนกัน
อ๋อโอเค
ก็มาจากอิตาลีพนักงานเสิร์ฟเราก็มาจากอิตาลีเหมือนกัน
จริงเหรอ
เปิดตัวแล้วค่ะเชฟเกอร์
เออ
โอ้ยก็มุมมืดมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไมค์ wireless ที่ติดอยู่ตรงเนี้ยมันจะมีปุ่มสำหรับกดสั่งถ่ายวิดีโอได้ด้วย ในกรณีที่แบบว่าให้เพื่อนถือให้หรือเราตั้งอยู่ที่ไกลๆแล้วแบบเดินไปกดไม่ได้ คือมีปุ่มตรงไมค์เรากดกรึ๊บมันก็ถ่ายเลยเหมือนเมื่อกี้ในฟุตเนี้ยก็คือใช้ตรงเนี้ยถ่าย แล้วเดี๋ยวชิมกัน ครอฟเฟิลก็คือครัวซองผสมทำแบบวิธีวอฟเฟิลแล้วก็จิ้มกับ mayo di เซโย ฉันขอเป็นบิวบ็อก เป็นอย่างนี้ มันมีกลิ่นทัฟเฟิลอย่างนี้ด้วยอ่ะ ทัฟเฟิลดิเซโยเลิศมันเข้ากันหมดเลยนะ ก็คืออร่อยมาก งงไปหมด คือกลางวันอ่ะ6โมงเช้าถึง6โมงเย็นก็เป็นร้านกาแฟมีอาหาร แล้วก็อาหารอร่อยเป็นอาหารจานเดียวราคาไม่แพง แล้วก็ที่สำคัญร้านถ่ายรูปสวยมาก ระหว่างรออาหารกำลังมาก็จะบอกว่าอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สำคัญแล้วก็เป็นข้อได้เปรียบระหว่าง DJI Pocket 2 ที่ได้เปรียบ DJI OM4 ก็เหมือนกับว่าทดแทนในส่วนที่มันขาดหายไปเนาะคือการใช้ต่อกับโทรศัพท์มือถือ ให้จอมือถือเป็นมอนิเตอร์ได้แบบ Wi-Fi จ้า เห็นไหมเราก็เห็นหน้าเราแบบนี้ ถ้าคนอื่นถ่ายให้เราก็เล็งได้เลยว่าจะเราวาดให้มัน track หน้าเรา อย่างเงี้ยเวลาเราขยับไปไหน เห็นนะ มันก็จะตามหน้าเราไปด้วย ประมาณนี้ นี่อะไรเอ่ย
เป็น baby carrot ครับ สอดไส้ด้วยเป็น homemade cream cheese ก็เป็นทัฟเฟิลนิดๆอยู่ข้างใน
ทัฟเฟิลนิด ๆ อยู่ข้างใน
ส่วนใบไม้แห้งๆนะฮะมันคือต้นชบาเมเปิลหรือว่าเวลากินเข้าไปมันจะมีรสเปรี้ยว มันเป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งเป็นใบของเบอร์รี่ เวลาทานก็หนึ่งคำพยายามให้มีทุกอย่าง มันจะทานได้ประมาณ3คำพอดีครับ
ถ้าทานได้คำเดียวก็คือเราเป็นคนตะกะ
เก่ง
เฮ้ย เชฟน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยก็คือแต่ละจานอ่ะเชฟก็จะเดินมาอธิบายว่ากินยังไงทำอะไรทำมาจากอะไร เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
ข้อดีของ chef's table ก็คือว่าในการที่เชฟเขาเดินมาอธิบายในแต่ละเมนูเนี่ย เราจะได้รู้ว่าสมมติเราแพ้ถั่วหรือสมมติเราแพ้ชีสหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะได้เลี่ยงจานนั้นๆไปอะไรอย่างเงี้ย
คนเทวายก็มาจากอิตาลีนะครับเนี่ยลืมขอโทษ อันนี้เป็นเก๊กฮวยจากอิตาลีได้ชิมเลยเมื่อกี้มัวแต่ตื่นเต้นกับน้ำเก๊กฮวยจากอิตาลี
มีตรงไหนสงสัยไหมคะ
ฉันต้องบอกก่อนนะว่าฉันเป็นคนติดปรุงมากแต่อันนี้คืออร่อยกลมกล่อมในคำเดียว เพราะว่าเขาใส่ชูรสมาแล้วเรียบร้อยไงครบแล้วทำไม
ชีสข้างในอ่ะมันมีความเค็มๆของชีสอยู่
พูดสกูดูโง่เลย ต้องดมก่อนกินด้วย
มีครบรสแหละ
ทำไมพูดเก่งอ่ะ ฟังไม่ไหวแม่อันนี้เขาก็จะเป็นน้ำเก๊กฮวยที่ไว้สำหรับทานกับสลัดวิธีก็คือให้เราวน
ใช่ค่ะ วนค่ะแล้วก็ดม
แล้วก็ดม
นิดนึงแล้วก็เป่า
เฮ้ยน้ำเก๊กฮวย
เอาน้ำเก๊กฮวยค่ะแล้วก็จิบบาง
เอาเดี๋ยวลองกินกับสลัดหนึ่งคำเลยว่าเป็นยังไง
ๆดับกระหายคลายร้อน
มันจะรส
กิน
จัดจานอ่ะสวยเป็นดอกไม้เล็กๆที่อินเสิร์ตให้ดูอ่ะแล้วกินได้หมดทุกอย่างเลยรสชาติคือกลมกล่อมเก่งเหมือนกันนะเพื่อนเราเนี่ยไปดูจานต่อไปคืออะไรอ่ะ
ตัวนี้คือ cold pasta ค่ะ กับ
พาสต้าเย็นเหรอ
truffle cream ใช่ค่ะ ข้างบนนะคะจะ top ด้วยเห็ดเข็มทอง dehydrate แล้วก็คาเวียร์ค่ะ
dehydrate ก็คือเห็ดเข็มทองอบ
ใช่ค่ะอบแห้งด้วยอุณหภูมิต่ำค่ะ แล้วก็มีคาเวียร์แล้วก็โกเฟสคาเปรินี
คาเปรินี่
แล้วก็ดอกไม้กับเห็ดที่อยู่บนจานก็คือทานได้ค่ะ
จานทานได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าฟังดีพอ
วีเนียต้องเข้าแล้วนะ มีวิธีกินแนะนำไหม
คือจริงๆแล้วอะเรา คนทุกอย่างให้เข้ากันได้
อุ้ยเดี๋ยวก่อนมีคาเวียร์ด้วยเพิ่งเห็น
มีค่ะคือสามารถกินทุกอย่างพร้อมๆกันในหนึ่งคำได้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคำใหญ่นะ เนี่ยแล้วก็หอมเห็ด
ความกระเทยบางทีเราต้องเลี่ยง เป็นคน
ส่วนตัวนี่เพื่อนจะรู้อยู่แล้วว่าเราไม่กินอะไรที่เป็นครีมเป็นชีสเป็นนมอันนี้กินได้แล้วก็มีเห็ดอบแห้ง โอ้ยคาเวียร์ก็มีเนี่ยคาเวียร์ ก็คือกินอันนี้ก็คือไม่ห้ามเข้าห้องน้ำในเดือนหนึ่งเก็บเอาไว้
มีปัญหาได้กับท้องไส้นะคะ แนะนำให้เข้าห้องน้ำได้เพราะว่าถ้าไม่เข้ามาเราจะมีปัญหากับน้องริส
Read the Star
ริสซีดวง
เอออร่อยอ๋ออย่าลืมนะเดี๋ยวจะบอกความแตกต่างระหว่าง Pocket 2 กับ OM4
อืม
แต่ก็ขอไปที่เมนูถัดไปก่อน
นี่เลิศ
มาแล้วอีกหนึ่งจาน
ขออนุญาตนะครับ
อนุญาตก็ได้
จานนี้เป็นจานแซลมอนนะฮะแซลมอนนี่เราเอาไป poach กับ truffle oil 42 องศา คือเห็นดิบๆนี่ก็คือมันสุกแล้ว ทานกับไข่ขาวไข่แดง dill มายองเนสครับ อิกุระคาเวียร์เวลาทานก็มันจะแบ่งได้8คำตาม แต่ว่าใครจะกินภายใน 4-5 คำอะไรก็ได้ แล้วแต่
ถ้าเป็นคนปากใหญ่คำเดียว
ได้ครับผม
โอเค
หนึ่งคำพยายามให้มีทุกๆอย่างของจาน
โอเค
มันจะลงตัวพอดี
เตือนแล้วนะ
เตือนแล้วนะ
โอเค
โอเคจ้า
ปังอ่ะ มาฉันจะชิมให้ดู
มีปลาก็ต้องกินกับเก๊กฮวยนะคะ
เก๊กฮวยอีกแล้วเหรอจานนี้ก็มีประวัติก็คือเชฟบอกว่าเป็นจานที่ทำ fine dining จานแรกตกแต่งสวยมากหนึ่งคำให้มีทุกอย่างกินหรูแล้วเกรง
เราอยากให้แบบทุกรสชาติอ่ะมันอยู่ในลิ้นเราหมดเพื่อเก็บรายละเอียด detail
แต่ว่าลิ้นและหัวใจเราเป็นจระเข้
กินอะไรก็อร่อยไปหมด
มีไข่แดงไข่ขาวแซลมอนคาเวียร์แล้วก็อีกส่วนผสมอีกหลายๆอย่างแล้วก็มีทัฟเฟิลด้วยในทุกเมนู แล้วก็ทุกคนอย่าคิดว่ากินอาหารเป็นคอร์สกิน fine dining กินอะไรก็ตามที่เขาจัดเป็นคอร์สแล้วที่มาเป็นแบบว่าถ้วยขนมครกมาเป็น portion เล็กๆเล็กๆอย่าเพิ่งไปขอเขาเพิ่มนะกินให้หมดก่อนเพราะว่าบางทีเขามาอีกหลายจานคนไทยไงติดนิสัยบุฟเฟ่ต์อ่ะไม่ใช่คนไทยหรอกเรานี่แหละ มันมีอะไรกรอบๆเล็กๆเหมือนข้าวอ่ะข้าวพอง
ข้าวใช่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
โอ้ยเชฟอะไรมาวางนี้
ตัวนี้เป็นออสเตรเลีย Black Angus นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่กินมาเมื่อกี้คือแค่แบบว่าเบาๆเหรออันนี้ของจริงอยู่นี่
ใช่ ใช่ตัวนี้เป็นจาน main course
อ๋อนี่แองกัสอันนี้ฉันรู้จักเพราะฉันกินบ่อยกะเพราแมคโดนัลล์เนื้อแองกัสแมคโดนัลล์ไม่ได้เข้านะนี่
เอา
สีสวยมาก
อันนี้ถ้าเทียบก็เป็น A4
แล้วถ้าเป็น F4 ล่ะ เฮ้ย แล้วก็จะมาให้ดูก่อนว่าอันนี้นะไม่ใช่หมาหรือว่าอะไรนะเป็นเนื้อเขาซื้อมาอย่างดีอะไรเงี้ยเขาเอาวัตถุดิบมาแถลงให้เราดูทุกอย่างว่าเขาใช้อันนี้อันนี้ไม่มีหมกเม็ด
ความสุกระดับไหนครับ
Medium rare
มีเรียมแบบ
medium rare ก็คือเป็นชมพูข้างในแดงเลยเหรอ
แดงเลย
แล้วเอาที่เป็นแบบข้างนอกสุกแต่ข้างในชมพูเขาเรียกว่า
มีเดียม
medium เอา medium ดีมากนะทุกคนก็คือเอาวัตถุดิบออกมาแล้วก็อย่างสเต็กเนื้อแองกัส A4 ก็ถามว่าเอาความสุกที่เท่าไหร่สามารถปรับแบบที่เราชอบได้
ใช่
ทำไมดูพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อาจจะเป็นน้ำเก๊กฮวยที่แบบว่า
ทานเข้าไปน่ารักแล้วคนกินกันด้วย โอเคเดี๋ยวมารอดูกันว่าเนื้อแองกัสเนี่ยออกมาเป็นเมนูอะไรแล้วก็อร่อยไหม
จ้ะ
โอเคระหว่างรอสเต็กเนื้อแองกัส A4 ฉันก็จะมาบอกความแตกต่างระหว่าง DJI Pocket 2 ที่ใช้ถ่ายอยู่นี่กับ DJI OM4 ที่เพิ่งไปซื้อมาเอ้ยไม่ใช่ไปซื้อมาซื้อมาก่อนที่จะซื้อ DJI Pocket สาเหตุที่ซื้อก็คือเราคิดว่าโอเคมันดีมันเหมาะสมแต่ว่าข้อแตกต่างถ้าไม่รวมเรื่องราคาที่มันต่างกันนะก็คือว่าตัวเนี้ยศักยภาพของกล้องจะได้เท่ากับคุณภาพของกล้องมือถือที่เรามีแล้วก็การซูมบางทีมันสะดุดเนาะแต่ไม่ต้องห่วงว่าแอป DJI Mimo มันพยายามจะดึงศักยภาพหรือคุณสมบัติการถ่ายรูปวิดีโอที่ดีออกมาจากกล้องตัวนั้นๆอยู่แล้วแต่ก็จะมีบางข้อจำกัดเช่นเรื่องของไมค์เรื่องของถึงแม้เขาจะดีไซน์มาให้การยึดเกาะเป็นแบบแม่เหล็กเงี้ยที่มันจะสะดวกสมมติมีคนโทรมาก็ดึงออกมาแล้วก็รับสายได้เลยถ้าเวลาเราติดกับโทรศัพท์เนาะมันสะดวกจริงแล้วก็ footage ต่างๆที่เราถ่ายมันอยู่ในโทรศัพท์เราเลยบางคนถ้าใช้โทรศัพท์ในการตัดต่อมันก็ง่ายเนี่ยก็มีข้อดีตรงที่ว่าถ้ามือถือเราถ่ายอยู่เราสามารถใช้ตัวเครื่องนี้เป็น power bank ต่อกับมือถือได้แต่มันก็จะมีความลำบากอยู่เช่น1ขนาดที่มันใหญ่เนาะถึงแม้มันจะดูเล็กกว่ารุ่นก่อนๆและเบากว่ารุ่นก่อนๆก็จริงแต่มันก็ใหญ่ถ้าเทียบกับ Pocket Pocket นี่คืออันแค่แบบ อันนี้คืออันขนาดนี้แล้วก็ตัว Pocket ตัวเลนส์ของเขาก็คือเป็นเลนส์กล้องที่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นคุณสมบัติในการเก็บภาพหรือวิดีโอก็จะดีมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือฟังก์ชันทุกอย่างภายในแอปใช้งานได้เหมือนกันเป๊ะๆสิ่งที่ต่างก็คือว่า 1 ศักยภาพของกล้องได้มากสุดเท่ากับมือถือแล้วก็คุณภาพการรับเสียงก็ได้มากสุดเท่ากับไมค์ของมือถือจะรับได้หรือถ้าบางคนจะซื้อไมค์บลูทูธในการต่อกับมือถือแยกก็ได้เหมือนกัน แล้วก็รวมถึงเรามองว่าแบตมือถือกับแบตตัว Pocket 2 เนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานพอๆกัน หมายถึงว่าถ้าแบตมือถือใครจะหมดเร็วก็คือหมดเร็ว Pocket 2 ก็หมดเร็ว มันก็ชาร์จpower bank ได้ทั้งคู่ ส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นว่ามันแตกต่างกัน ถ้าเราจ่ายเพิ่มแล้วเราจะได้อะไรคือ 1 ความสะดวก อันเนี้ยชุดCreator Combo เนี่ย16,990 บาท ก็จะได้ไมค์ wireless ที่เราติดอยู่ที่ไหล่ตอนนี้ เลนส์ปกติ เลนส์วายขาตั้ง ชุดต่อ Wi-Fi กับมือถือ คือเป็นชุดที่เราสามารถออกไป create content ได้เลย ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็เล็ก และสามารถถ้าไม่มีแอปพลิเคชัน ไม่มีโทรศัพท์มือถือตัวนี้สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบมีคุณภาพได้เลย แต่ถ้าตัวเนี้ยไม่มีมือถือทำอะไรไม่ได้ สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์สำคัญ เราหยิบมือถือมาถ่ายบางทีมันจะเร็วกว่าไง แต่อันนี้คือเราหยิบอันนี้มาถ่ายมันก็เป็นเหมือนกล้องตัวหนึ่งที่มีขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นบางคนถามว่าชุดนี้พอที่จะ create content ไหมไอ้ DJI Pocket 2 เนี่ย ก็ลองดูฟุตที่เราถ่ายวันนี้ว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บการชิมอาหารในอื่นๆอีกตอน ระหว่างนี้คือเรามาพูดก่อนว่าอธิบายความแตกต่างว่าทำไมเรามีอันนี้แล้วเราถึงซื้ออันนี้จ่ายมากกว่า จ่ายแพงกว่า แต่ได้ความสบาย ความสะดวก คุณภาพที่ดีกว่า
เนื้อที่เราเอามาให้ดูเมื่อกี้
อันนี้ main course ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ เนื้อออสเตรเลีย Black Angus ข้างบน top ด้วย Winter Black Truffle
เชฟเขินนะน่ารักอ่ะ
รอบๆนี่เป็นซอสเนื้อเคี่ยวประมาณ 3 วันนะครับ ข้างล่างเป็น มันพาเว่ครับ
Potato Pavé
ของหมอก็จะเป็น medium rare เนาะ
ตัดเลย
ล้มที่นี่เลยครับล้ม
เรากินได้คำใหญ่เท่าไหร่
สเต็กเนื้อแองกัสที่ top ด้วยเห็ดทรัฟเฟิลอยู่ตรงหน้าเราแวน
ใช่แล้ว
ดูสิ ของเราสั่งเป็น medium
แบบ sea salt รวมกัน มันก็จะเหมือนคล้ายๆผงชูรสอะ
มีความ หวาน
ดูทรัฟเฟิลสิ ใหญ่ขนาดนี้ ก็คือแพงกว่าเนื้อทั้งหมดที่อยู่ข้างบนนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องมารังสิตนครนายกคลองสี่ใช่ไหมมีทรัฟเฟิล
สดชื่นว่ะ
กลิ่นแบบมันเข้าไปในปอดอะเหมือนแบบทรัฟเฟิลนี่คือโควิดอะแทรกเข้าไปในปอด อร่อยอยากให้ทุกคนได้ลองมาดู ดูสิ ดูทรัฟเฟิลสิ
มันก็เป็นผลของการขอได้ไหว้รับ อีกหนึ่ง
เดี๋ยวมีอันนี้ main course แล้วเดี๋ยวมีของหวานอีก เพราะว่า อ่ะโอเคมาถึงจานสุดท้ายเดี๋ยวมาซิมกันเลย เหมือนขนมไหมเนี่ยเมโลดี้ที่มันเป็นดอกไม้แล้วมีช็อกโกแลตตรงกลาง
อยู่ตรงกลาง
แล้วมีสตรอเบอรี่มีรสครีมอะแต่ว่ามีอันนี้เป็นช็อกโกแลตอะสงสารลูกแก้วเหมือนกันนะที่ตั้งใจทำแล้วเราไปเปรียบเทียบกับอะไรไม่รู้สตรอเบอรี่ อุ้ย
ต้องซื้อ คู่อ่ะไอ้ที่เป็นช็อกโกแลตแท่งๆละ5 บาท ที่เป็นรูปเป็นโน
ก็ฝากสลาคาเฟ่ไปด้วยนะ อยู่รังสิตคลอง4ใกล้กับอะไรนะโตโยต้าชัวร์เลยรถ ถ้ามาจากฟิวเจอร์ก็คือเลยโลตัสมานิดนึงปักใน GPS ก็ได้สลาคาเฟ่เพจเขาก็มีไปดู ไม่ใช่ชอนสลาคาเฟ่
อ่านว่าชาระนะคะบางคนแบบตกชลาหรือเปล่าเนี่ยชาระ
สลาคือนี่โอเค
อ่านชลาตกนะคะ
วันนี้เป็นรีวิวกล้อง DJI Pocket 2 footage ทั้งหมดนี้เป็นยังไงตัดสินใจดูว่าควรจะซื้อหรือเปล่า แล้วก็คลิปหน้าอยากให้ไปทำอะไรอีก อยากให้ไปกินอะไรอีก อยากให้รีวิวอะไรอีก ก็คอมเมนต์มา ฉันจะมา run วงการ YouTube คนต่อไป บอกเลย YouTube ต้องเป็นไฟเพราะว่ากูไปวางเพลิง บาย